Here we go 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 เรียบร้อยครับวันนี้ที่รอคอย หงแดงลิเวอร์พูลครับคุยกับเลเวอร์คูเซ่นฉลุยครับ ดีลใหญ่ดีลโตปิดเรียบร้อยครับลิเวอร์พูลคว้าตัวฟลอเรนเวียสในราคา150ล้านยูโร ยอมจ่ายจนได้ครับ ช่วงเวลาที่รอคอยสำหรับสาวกเดอะคอปมาถึงสักทีครับหลังจากที่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับ บรรลุข้อตกลงกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในการคว้าตัวฟลอเรนเวียสเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดครับสื่อดังหลายสำนักครับรวมไปถึงฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเขาบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ย บรรลุข้อตกลงด้วยวาจากับทางเลเวอร์คูเซ่นเรียบร้อยแล้วด้วยแพ็กเกจรวม150ล้านยูโร ประมาณ127ล้านปอนด์นะครับรวม add-on หมดแล้วครับ แพงเป็นสถิติเลยนะ ขณะที่ทางฟลอเรนเวียสครับได้ตอบรับข้อเสนอจากทางลิเวอร์พูลไปก่อนหน้านี้แล้วเมื่อ2สัปดาห์ก่อน การย้ายทีมของฟลอเรนเวียสนะครับแข้งพ่อมดสายเลือดเมืองเบียร์เนี่ยจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้โดยที่ฟลอเรนเวียสเตรียมเดินทางเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับลิเวอร์พูล ในเร็วๆนี้ครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหหมดสิทธิ์คำสร้อยนะต้องบอกเลยครับว่าหมดสิทธิ์คำสร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกถ้าประหลัดลาออกบอกเลยว่าสุดจัด สำหรับหงแดงลิเวอร์พูลครับทุ่มเอาให้ยับนะครับโอ้โหจ่ายแพงมากๆนะครับ นักเตะมีใจเพื่อนักเตะคนคนเดียวครับก็ใส่ให้เลยครับ150ล้านยูโร โอ้ไม่ใช่ถูกๆนะครับบอกเลยว่าของงี้ไม่ใช่ถูกๆยินดีด้วยสำหรับหงแดงลิเวอร์พูล ไปต่อกันที่แมนซิตี้ครับเปิดตัวยับยับเหมือนกันครับทันไปลุยสโมสรโลกแมนซิตี้คว้ารายานเชกี้ครับปั้นเกมรุก 35.5 ล้านปอนด์ นี่เปิดตัวนั่งเซ็นสัญญาเรียบร้อยไม่ต้องกลัวนะครับ ล่าสุดครับแมนซิตี้ครับเสริมเพิ่มคนที่2ของวันนะครับหลังยืนยันคว้ารายานเชกีจากโอลิมปิกลียง มาร่วมทีมด้วยค่าตัวรวมแล้วราวๆ 35.5 ล้านปอนด์ ประมาณ42ล้านยูโรก็ถือว่าราคาคุ้มทุนนะคนนี้ ค่าตัวของดาวเตะวัย21ปีอย่างเชกีจะแบ่งออกเป็นค่าตัวเบื้องต้นนะครับ 30.5 ล้านปอนด์ ก็ประมาณ36ล้านยูโรพ่วงด้วย add-on อีกประมาณ5ล้านปอนด์ก็6ล้านยูโรถือว่าราคาย่อมเยามากแล้วก็ของดีด้วย ทั้งสองฝ่ายบรรลุตกลงกันได้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนและหลังจากเชกีเสร็จสิ้นกับภารกิจทีมชาติฝรั่งเศสนะ เขาก็เดินทางมาตรวจร่างกายพร้อมเซ็นสัญญากับแมนซิตี้จนถึงปี 2030 การย้ายทีมของเชกียังเกิดขึ้นก่อนตลาดซื้อขายปิดชั่วคราวในคืนวันอังคารทำให้เขาพร้อมช่วยแมนซิตี้ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกด้วยนะครับ เชกีก็เปิดใจหลังจากเปิดตัวเขาบอกว่า นี่คือฝันสำหรับผมเลยนะบอกตามตรงว่าการย้ายซบทีมแมนซิตี้และมีโอกาสที่จะมุ่งสู่ก้าวถัดไปในเส้นทางอาชีพของผมกับสโมสรนี้คือสิ่งที่พิเศษมากๆนะผมทุ่มเทอย่างหนักมาตลอดทั้งชีวิตของผมผมรักกีฬานี้และอดใจรอไม่ไหวที่จะพัฒนาฝีเท้าต่อไประหว่างร่วมงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าและสตาฟโค้ชของเขาที่แมนเชสเตอร์ ทุกคนทราบดีว่าแมนซิตี้ดีขนาดไหนพวกเขาประสบความสำเร็จมากมายมาหลายปีแล้ว หน้าที่รับผิดชอบที่จะต้องพาทีมคว้าแชมป์ต่อไปเรื่อยๆคือสิ่งที่ผมอยากจะอ้าแขนรับ ผมอยากจะย้ายออกจากลียงต่อเมื่อเจอโปรเจกต์ที่ผมเชื่อและทุกสิ่งที่แมนซิตี้บ่งบอกว่า ผมพัฒนาตัวเองได้และช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จในอนาคตอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะแสดงให้แฟนๆซิตี้เห็นว่าผมทำอะไรได้บ้าง ชิกกี้เนี่ยเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของลียงและก้าวขึ้นมาประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 16 ปีกับอีก 102 วันก่อนจะกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูให้กับทีมได้ในปี 2020 ด้วยวัย 16 ปีอีก 140 วัน เขาผ่านการลงสนามให้ลียงไปทั้งหมด 185 เกมทำไป 29 ประตูกับอีก 45 แอสซิสต์ฟอร์มในซีซั่นนี้ยังทำให้เขาติดทีมชาติฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกในเดือนนี้และยิงประตูได้ในเกมประเดิมสนามด้วยนะครับ ดีๆด้วยครับเปิดตัวเรียบร้อยสำหรับรายานเชกีนะรายานเชกีนะครับผม ไปต่อที่บาซ่าก็ปิดเหมือนกัน here we go ครับบาซ่าปิดดีลโจนกาเซียเฝ้าเสาในประตูคนใหม่ ล่าสุดบาร์เซโลนาครับบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวโจนกาเซียนายทวารจากเอสปันยอลมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามเอกสารกันเป็นที่เรียบร้อยครับขณะที่บาซ่าจะดำเนินการจ่ายค่าฉีกสัญญาในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า ตอนนี้สัญญาทั้งหมดมีผลบังคับใช้แล้วโดยเอสปันยอลจะได้รับเงิน 25 ล้านยูโรนะครับและกาเซียจะเซ็นสัญญากับบาซ่า 5 ปี ผู้รักษาประตูรายนี้นะครับอายุ 24 ปีเป็นเป้าหมายหลักของบาซ่ามาตลอดนับตั้งแต่ตลาดซื้อขายเปิดตัว ท่ามกลางความสนใจจากหลายๆสโมสรทั่วยุโรปนะครับตัวนี้แหละ จะเป็นตัวแทนของมาร์คอันเดร แทร์สเตเกนที่มาอยู่กับบาซ่านะครับก็ยินดีด้วยเนาะ โอทูเคิลปลอบสิงโตคำรามอังกฤษครับแพ้อุ่นเครื่องไม่ต้องแตกตื่นนะครับโอ้โห ล่าสุดทางโทมัสทูเคิลกุนซือทีมชาติอังกฤษครับยอมรับว่าแพ้เซเนกัลคาบ้าน 3-1 น่าผิดหวังมากแต่ยืนยันครับไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกเพราะเป็นเพียงเกมอุ่นเครื่องทดสอบทีม สิงโตคำรามอังกฤษครับแพ้ครั้งแรกในยุคทูเคิลหลังเข้าคุมทีมได้4นัดและเป็นการปราชัยต่อคู่แข่งทวีปแอฟริกาครั้งแรกของบริษัททีมชาติด้วยนะครับ ฉะนั้นของ ทูเคิลนะครับก็พูดหลังให้สัมภาษณ์แข่งที่ซิตี้กลาวก็บอกว่า เราแพ้เกมสำหรับทดสอบทีมไม่มีความจำเป็นต้องตื่นตระหนกฟุตบอลโลกไม่ได้แข่งสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มต้นในอีก1ปีเราเล่นรอบคัดเลือกไปแล้ว3นัดและมี9คะแนนโดยไม่เสียประตูตอนนี้เราพักเบรกยาวนานด้วยความรู้สึกแย่จากความพ่ายแพ้ผลการแข่งขันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอย่างสิ้นเชิงมันคือบทเรียนที่ยากสำหรับเรา ไม่ใช่ทุกอย่างที่แย่ผมจะไม่มีวันดีใจที่แพ้แต่ผมดีใจที่เราเจอบททดสอบยากลำบากและความท้าทายเราต้องการรู้สึกถึงคุณภาพทีมท็อป 20 ของโลก เราได้เห็นคุณภาพของเซเนกัลและรู้ว่าเกมนี้สำคัญต่อพวกเขามากแค่ไหนตอนนี้เรารู้มากขึ้นแล้วเราจะพยายามชนะในเดือนกันยายนเพื่อผ่านเข้ารอบ แฮร์รี่เคนยิงนำนาทีที่ 7 ครับแต่โดนตีเสมอท้ายครึ่งแรกแล้วกลางครึ่งหลังเซเนกัลพลิกแซงก่อนปิดกล่องทดเจ็บนะครับ เป็นอีกเกมที่เราไม่ตื่นตัวพอในหลายๆช่วงของเกมช่วงที่ดีสุดของเราคือตอนโดนนำ 2-1 ตอนนำ 1-0 เนี่ยเรามีโอกาสจะแจ้งเพื่อยิงเพิ่มแต่ฉกฉวยไว้ไม่ได้จากนั้นเราก็เสียประตูแบบย่ำแย่มากถึง2ลูกจนแพ้เกมนี้นะครับอันนี้ก็คือการเปิดใจของโทมัสทูเคิลนะครับเกี่ยวกับ สิงโตคำรามอังกฤษที่แพ้ต่อเซเนกัลในเกมอุ่นเครื่องครับก็ไม่น่าจะขนาดนั้นนะครับ 3-1 นะก็ถือว่าอุ่นเครื่องเล่นในบ้านอีกนะก็น่าจะมี เขาเรียกอะไรมีแรงฮึกเหิมมากกว่านี้อีกอย่างก็นักเตะก็ big name กว่าด้วยนะครับ big name กว่าเซเนกัลเยอะนะครับแต่ก็ยังพลาดท่าพ่ายแพ้นะก็ตามนั้นเลยครับขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่รับฟังข่าวสารเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆเอามาอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับผม